แม่แม่จ๊ะ ดูนั่นสิจ๊ะแม่ คุณตาคนนั้นเขากำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะแม่ ดูเขาเหมือนจะกล้าๆกลัวๆยังไงไม่รู้นะคะ แม่ดูสิคะแม่ ไหนล่ะลูก แม่มองไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่เลย มันมีพุ่มไม้เล็กๆบังตัวแกอยู่น่ะ อ้าวเหรอคะแม่ ขยับเข้ามาอีกสิคะแม่ มาใกล้ๆหนูนี่ แม่จะได้เห็นคุณตาคนนั้นชัดๆยังไงล่ะ ไหนๆแม่ดูสิ เอ๊ะ เหมือนคุณตาจะล้วงอะไรออกมาสักอย่าง ถ้าแม่เดาอะนะ แม่คิดว่าตาคนนั้น คงกำลังจะจับน้องชายตัวเองอยู่ละมั้งน่ะ จริงเหรอคะแม่ แต่ว่า หนูว่าคุณตา กำลังจะล้วงเอาสิ่งของอะไรบางอย่างอยู่ในกางเกงของแกนะจ๊ะแม่ จริงเหรอ แต่เท่าที่แม่ดูมือของแก ล้วงเข้าไปตรงน้องชายของแกนะลูก แม่ว่า ดูทีท่าคุณตาคนนี้ถ้าจะไม่ดีแล้วล่ะ ถ้างั้นเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะค่ะแม่ หนูกลัวว่าคุณตาคนนั้น จะเห็นพวกเราสองคนนะคะ ก็ว่าแก จะเกิด ความรู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นมา แล้วควบคุมตัวเองไม่อยู่นะคะแม่ เออ ไปไป แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ ดูตาคนนั้นก็หน้าตา ก็ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่นะ หน้าตาของแกบ่งบอกถึง เป็นคนที่มีจิตใจดีงาม เป็นคนที่น่าเชื่อถือได้ด้วย น่าคบหาดีออก และดูหน้าตาของแกก็ดูสะอาดดีด้วย หนวดเคราก็ไม่มี ผมแกก็ตัด แม่ว่า บุคลิกท่าทางของแก มันสวนทางกับพฤติกรรมของแกนะลูก แม่ว่าตาคนเนี้ย ดูแปลกๆอยู่นะ เหรอจ๊ะแม่ แสดงว่าคุณตาคนนี้ ไม่ได้อยู่คนเดียวนะสิแม่ อาจจะอยู่กับครอบครัวของแก แล้วมีคนดูแลแกนะคะ หรือไม่ก็ แกอาจจะเพิ่งเสริมหล่อมานะคะแม่ เรื่องแบบเนี้ยมันต้องดูกันยาวๆหน่อยนะ แม่พูดถึงตาคนนี้ คิดเห็นตอนภาพแกล้วงไปที่น้องชายของแก แม่ก็คิดอยากจะรู้เรื่องของคุณตาคนนี้มากแล้วล่ะ แม่อยากจะรู้เหลือเกินว่าคุณตาคนนี้พักอยู่กับใคร พักอยู่ที่ไหน อยู่ยังไงกินยังไง ถึงได้มา ใช้ชีวิต สเปะสปะอยู่แบบนี้ และอีกอย่าง แก ก็กำลังสะพายกระเป๋าเก่าๆ ไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็มี อีกกระเป๋าหนึ่งมีเสื้อผ้าเก่าๆอยู่ข้างในด้วยนะ หรือว่า จะไม่ใช่ชาวบ้านเล่ร่อนธรรมดา หรืออาจจะเป็นพวก หัวหน้ามาดูท่าทาง ผู้คนทั่วไปเดินผ่านไปผ่านมา หรือว่าเป็นนักสืบ แม่ก็ช่างเดาไปทั่วนะจ๊ะ ก็ไม่รู้แหละ อาจจะเป็นไปได้ คุณตาก็มีครอบครัวของคุณตาอย่างสมบูรณ์แบบแน่นอนละจ้ะแม่ ดูท่าทางแล้ว คุณตาน่าจะ ไม่ใช่คุณตาธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะจ๊ะ เออ ยังไงก็เถอะ แม่น่ะ ก็พอจะรู้แล้วล่ะ งั้นเรารีบกลับบ้านกันเถอะลูก เดี๋ยวกับข้าวที่เราซื้อมามันจะเย็นหมดนะ ได้ค่ะแม่ ถ้างั้นกลับกันเลยค่ะ แม่นั่งรถเกาะเอวหนูดีๆนะคะ เดี๋ยวตก ได้จ้ะลูก ไปเถอะ